การทำฟาร์มไก่เนื้อระบบปิดมันจะมีการลงทุนที่สูงเพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนกับวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะครับโครงสร้างโรงเรือนอย่างเงี้ย การทำฟาร์มไก่เนื้อระบบปิดนะครับปัจจัยสำคัญนะครับผมจะดูเรื่องของทำเลที่ตั้งเราเนี่ยอยู่ใกล้ชุมชนหรือไม่การทำฟาร์มไก่เนื้อระบบปิดเนี่ยควรจะอยู่ห่างจากชุมชนนะครับแล้วก็ต้องอยู่ในบริเวณที่บริษัทที่เรา contract เนี่ยต้องการด้วยและปริมาณน้ำต้องเพียงพอต่อการเลี้ยงไก่เนื้อของเราต้องดูเรื่องของวัสดุอุปกรณ์โครงสร้างโรงเรือนต้องได้มาตรฐานตามที่บริษัท contract เราเนี่ยกำหนดตัวเรากำหนดเองด้วยเริ่มมาจากหลังคาฝ้าเพดานผนังด้านข้างไปจนถึงอุปกรณ์โรงเรือนที่ได้มาตรฐานนะครับเขาจะช่วยส่งเสริมให้เราเนี่ยสามารถเลี้ยงไก่ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าฟาร์มไก่เนื้อระบบปิดเนี่ยเป็นระบบอุโมงค์ลมไก่เนื้อเนี่ยต้องการอุณหภูมิที่เหมาะสมตามอายุนั้นๆถ้าอุปกรณ์ดีโครงสร้างอาคารเราดีแล้วก็จะสามารถควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนได้ดีมันก็จะส่งผลไปถึงในเรื่องของสุขภาพของไก่ ผมชื่อนายอรัญบุญจรัสชื่อเล่นชื่อตะโก้เป็นเจ้าของฟาร์มไก่เนื้อระบบปิดบริษัทอลังการจำกัดครับ เมื่อ 20 ปีก่อนนะครับคุณพ่อผมเนี่ยก็ได้ลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจฟาร์มไก่เนื้อระบบปิดนี่แหละพอเรามีองค์ความรู้ที่ดีแล้วนะครับว่าเราเลี้ยงไก่มานานแล้วเราสามารถที่จะนำระบบของอีกฟาร์มหนึ่งไปวางไว้อีกฟาร์มหนึ่งได้เนี่ยเราก็เลยมีความมั่นใจว่าเราน่าจะสามารถขึ้นได้อีกเฟสหนึ่งนะครับก็เลยเกิดเป็นฟาร์มนี้ขึ้นมา ฟาร์มนี้เกิดขึ้นมา 2 ปีแล้วในช่วงของความต้องการของตลาดด้วยแล้วก็ความต้องการของบริษัท contract เราเนี่ยว่าเขาต้องการบริษัทที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะส่งให้แก่ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสของเราที่จะขยายเพิ่มเติมก็เลยจึงเป็นโอกาสที่ให้เราได้เข้ามาทำตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ระหว่างก่อนที่ผมจะมาทำเนี่ยก็ได้เข้าฟาร์มกับคุณพ่อตลอดก็ได้มีการเรียนรู้เรื่องระบบต่างๆระหว่างที่เราเรียนหนังสืออยู่นะครับพอเราเข้ามาทำแล้วก็มีความตั้งใจเนาะว่าจะมาช่วยครอบครัวเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับขยายธุรกิจไปต่างๆผมว่าการเลี้ยงไก่เนื้อถ้าเรามีความตั้งใจที่จะใฝ่เรียนรู้กับมันเนี่ยผมว่าก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ เราต้องเริ่มก่อนว่าไก่เนื้อเนี่ยเขามีความชอบอย่างไรมาเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ยฉันชอบอุ่นๆนะฉันอยากได้อุณหภูมิแบบเหมือนแม่ฉันกกอยู่อะอุณหภูมิประมาณ33-35เนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาเพื่อที่จะให้มีสุขภาพดีที่สุดนะครับเขาก็จะเดินกินอาหารได้ดีกระจายตัวได้ดีแต่ถ้าสมมุติว่าไก่ตัวใหญ่แล้วใกล้จับแล้วนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยฉันแน่นแล้วนะฉันต้องการอุณหภูมิที่เย็นหน่อยประมาณ 27-29 นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน้าที่เราในการที่เราจะ control อุณหภูมิภายในโรงเรือนให้ได้ตามความเหมาะสมที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นโครงสร้างโรงเรือนเนี่ยและอุปกรณ์มีความสำคัญมากเราจะต้องทำยังไงที่จะลดอุณหภูมิจากร้อนๆเนี่ยให้ได้ตามที่เขาต้องการในช่วงอายุนั้นๆ ก็เนื่องจากฟาร์มที่ผมก่อตั้งมา 20 ปีก่อนเนาะใช้หลังคาของ BlueScope ก็ยังสามารถอยู่ทนได้มาจนถึงณปัจจุบันนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เป็นสนิมซึ่งมีความคุ้มค่ามากแล้วในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของฝ้าเพดานก็ใช้เป็นหลังคาเมทัลชีทของ BlueScope เช่นกันเพราะว่ามีข้อดีในเรื่องของการช่วยลดอุณหภูมิในโรงเรือนได้ดีกว่าผ้าพลาสติก PE เมทัลชีทของ BlueScope เนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่เบานะครับแข็งแรงแล้วก็ติดตั้งง่ายเนาะสามารถช่วยลดภาระการทำงานของพนักงานได้ด้วยนะครับ คือการทำฟาร์มไก่เนื้อระบบปิดมันจะมีการลงทุนที่สูงเพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนกับวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะครับโครงสร้างโรงเรือนอย่างเงี้ย เมทัลชีทของ BlueScope เนี่ยก็จะมีความคุ้มค่านะครับเพราะว่ามีความแข็งแรงคงทนชำระล้างได้ง่ายไม่เป็นสนิมสามารถอยู่ได้ในระยะยาวเราลงทุนไปครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็อยากได้อะไรที่ว่ามันคุ้มค่าที่สุดหากถ้าเราเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานเนาะมันก็จะส่งผลไปในอีกแง่หนึ่งไหนจะ control อุณหภูมิในโรงเรือนได้ยากขึ้นมีการซ่อมบำรุงที่บ่อยขึ้นนะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายตามหลังขึ้นมา การที่เราใส่ใจตัวไก่นะครับไก่เนื้อเขาเนี่ยอายุเขาแค่ 37 ถึง 46 วันเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะดูแลเขาให้ดีที่สุดให้เขาเข้าถึงน้ำเข้าถึงอาหารได้ดีให้เขาได้แสดงพฤติกรรมตามทางธรรมชาติได้ดีที่สุดไม่ไปกดดันเขาไม่เร่งเขาจนเกินไปถ้าตรงไหนเราสามารถเรา control ได้เนี่ยเราทำให้ดีที่สุดนะครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับผมเชื่อว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบกันหมดก็ได้สอนบทเรียนให้เราหลายๆอย่างอยู่แล้วเราควรจะปรับตัวให้ได้เยอะที่สุดเราต้องดูเรื่องการเงินเป็นหลักดีกว่ามันถึงจะไปรอดได้นะครับเรื่องของการลดต้นทุนภายในฟาร์มเราสามารถลดตรงนี้ได้ไหมถ้าเราลดแล้วมันจะดีหรือไม่ดีเราก็ต้องมาไต่ตองอีกทีนึง นะครับ คือเราเนี่ยต้องเริ่มจากตัวเราเนาะเราบริหารงานกับพนักงานเราเนี่ยมีธรรมาภิบาลที่ดีหรือเปล่าเราใส่ใจพนักงานเราดีไหมคือถ้าเราทำตรงนี้ได้ดีพนักงานเขาก็จะดูแลไก่ให้เราดีทำงานให้เราดีโดยที่เราไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องไป control อะไรมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันส่งผลถึงกันหมดเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูแลไก่ให้ดีเนี่ยเราต้องเริ่มจากมนุษย์ด้วยกันเองก่อน